ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
แล้วก็จะได้อยู่แต่ที่บ้าน
หนูก็ไม่ได้ดูการ์ตูนนะคะถ้าไม่มีรถก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
จุดเทียน
ซูเปอร์ฮีโร่มาเติมให้ไง พลังงานเหนื่อยแน่เลยมีแต่คนใช้ โอ้ยเครียด ถ้าไม่มีน้ำมัน พลังงาน ทุกอย่างจะหยุด
มีน้อยๆเราก็ใช้น้อยๆสิครับ
ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ
แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานในวันนี้ ต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้ทุกชีวิตในอนาคตยังคงขับเคลื่อนได้ต่อไป